โอเคครับส่งงานแล้วพี่น้องฮะ มาดูเลยนะครับแผงหลัง แปดหกสี่สี่ ไปกันอย่างรวดเร็วฮะ ขับด้วย Power Amp เอ สอง นะครับสำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะพร้อมกับ วาย เอส เค หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ขับ sub สิบสอง นิ้ว วาย เอส เค หนึ่งร้อยแปดสิบ ในตู้ฟาดฮะ เป็นตู้ฟาดแบบ อาร์ จี บี เปลี่ยนสีได้นะครับ แผงหลังตึงฮะ แปดหกสี่สี่ นะฮะเลือกใช้ไฟเป็นสีไอบูนะครับ ส่วนไฟในตู้และกระบะแอมยังคงเป็น อาร์ จี บี แบบเปลี่ยนสีได้ฮะมาดู Power Amp เอ หนึ่ง อีกหนึ่งตัวฮะทำหน้าที่ขับแผงประตูซ้ายและขวา แปดหกสี่สี่ นะฮะเครื่องเล่นเดิมตัวรถพร้อมกับปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band วาย เอส เค พร้อมกับบลูทูธหลังปีนะฮะ งานสวยงานสวยแบบนี้ฮะ อีกหนึ่งลำอีกหนึ่งลำฮะขอบคุณ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดฮะเดินทางไกลกันเลยทีเดียวฮะมาดูงานเข้าสายนะฮะ เอ สาม นี่ ขับ sub นะครับ เอ หนึ่ง และ เอ สอง เป็น power เสียงดีจากกาเทียนะฮะแบรนด์เกาหลีแบรนด์เกาหลีฮะเอาไว้ขับเสียงกลางนะครับ ทั้งหมด สิบหก ดอกฮะ แบบนี้เลย สำหรับใครที่ใช้ All New โฉมนี้อยู่นะฮะสนใจที่จะติดตั้ง Inbox สอบถามได้เลยทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะตู้ไม่สูงนั่งได้สบายฮะ โอเคฝากไว้ด้วยฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ